ขึ้นมาแล้วเราไปคันมื้อได้ลูกถึงได้แล้วก็เอาเงินไปให้แม่
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้านะอา เอฟ ซี สุขุสุคนสุหมองสุบอน
น้อง
สบายดี
แต่แต่
ยามบ่ายพี่น้อง
นั่นน่ะอยู่น้ำแต่เมียได้อยู่นะ
เอา
เนี่ยเราเป็น
ตอนนี้กินสมาคาแค้นเลยผมพ่อกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
ไปพี่น้อง
กินยังนอกไป
เคี่ยวนางเข้ม
ระวังหนังลงคอเลยน้องสาวจอยสาวจอยเห็ดหยังเนาะ
พี่น้องตอนนั้นสีตำ กระโดดพี่น้อง
หึ
ตำกระโดดใส่ขี้เหลา
ตำมากระโดนสักขี้เรา แปด
ไม่เห็นไปอยู่เลยกระบะ
ฝีมือสาวจอย แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
มันก็เทิงตัวกัน
ปีนี้ได้กินจักเทื่อละ
หลายปีเลย
หลายปีแล้วพี่น้อง
น่ะ
มื้อหนาก็จะเอามาขู่หนึ่งโลด
เออมื้อหน้าเขาสิเอามาแบบอุ่นๆเลยสาวจอย
เอาแบบเด้อเอาแบบเป็น ขาวๆเด้อ
อืมเอาตอนน้ำ
อืม
เออเอาตอนมันนั่น
ตอนบ่ค่อยหลาย
ครับ บ่
เพราะว่าเขาเจ้าเอาอัน ข้าวปลายเฮ็ด
เออ
เขาบ่ได้เอาข้าวอันเม็ดคืออันแต่ก่อนแต่ก่อนนะเขาเจ้าเอาข้าวเม็ดเฮ็ด
เออ
ซุมื้อเขาจะเอาข้าวปลายมันแล้วก็เลยมุน แม่นางมิ้นน่ะล้างหัวผักบัวเพิ่นสิตำใส่
เออ
เหล้าขาว
เสี่ยวเขาเลย
กระโดนน้อย หำมากระโดนบ่เนี่ย
เออ
นี่ <laughs> พี่น้องเลย หำบักกระโดนเพิ่นว่า
เริ่มเริ่มถึงแล้วเริ่มถึงแล้วเริ่มถึงตะกี้ไม่ได้ถึงเลยตะกี้
เพิ่นสิ
พงเหมาะอะไรเนาะ
ตำใส่ขี้เหล้าเนาะ
มันจะบอกเลย
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
ป้องเลย
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สุโขสุคนสมองสุบน
เมตา
สาวจอยสิตั้มอีกแล้วพี่น้อง
<laughs>
อย่าลืมนะพี่น้องเมตาผากติดตามช่องเมตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องเมตาพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดมักกระดิ่งให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เพิ่นก็สิมีคลิปใหม่ๆลงให้พี่น้องได้เบิ่ง
สาวจอยตั้มอีกแล้วพี่น้อง
เรื่อยๆเนาะ
มันไปเรื่อยๆเนาะ
หกที่สอง
แล้วก็ซ่องบ้าวดานำเด้อพี่น้องเด้อเปิดไมค์ใช้ไลฟ์ฮะก็ได้สองสามมื้อพี่น้อง อย่าลืมเข้าไป
ลงจากหยิบสี่หยิบ
อืมฮะก็ลงสี่คลิป อย่าลืมเข้าไปติดตาม ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
ใส่มันกระโดนมาให้กระตั้มกันเลย
หมักโพนะ
มาแล้ว
โอ้
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
เห็ดคนละโคกบ่หมักโพนะ
มา
มันกันโลด
มาทำกันว่า
ล่างโลด
ตำให้มันแหลกพี่น้องจะปรุงรส
แม่น
จะลงไปเข็มทางเลย
ซอยกันพุ่น แม่ครัวสามคนพี่น้อง ตำขี้เหลากาสามแม่ครัว สามแม่ครัว
ตามขี้เหล้าพี่น้อง
กี่หลายปีเลย
บ้านโนนสูงนี่ไม่จะกินกับกินพี่น้อง
อืมมันจะกินกับกินเลยช่วงนี้
แป้งนัวนี่แป้งนัวนี่คือสิแม่นสามมื้อคือสิเบิดโลหนึ่ง
สามมื้อต่อโลสามมื้อต่อโลแล้วบ่
ตำขี้เหล้าใส่กับ อันนั้นหมากกระโดน
อืม
ก็หมากโพให้
อืมน้ำหมักโค
ข้าวครัวพี่น้อง
โหข้าวคั่วลงก่อนเลย
กินอยู่
น้องมัดเคยกินมั้ยน้องมัด
ไว้เห็นมันเกี่ยวให้ตั้ม
สบายดีป่ะลุงบ่เคยกิน
บ่เคยกินบ่
คือเกี่ยวให้ตั้มถาม
เอาตายเด้อ
อ่ะ
อยากลองเบิ่ง
อยากลองกินเบิ่ง
ข้าวคั่วแล้วก็หมักพริก
ตายเด้อ มาให้น้องมอส
ไว้น้ำตาล
ลง
อืมตัดสิเพชรนะ
อยากลองกินเบิ่งว่าซั่นพี่น้องแซ่บหรือบ่แซ่บ
แล้วก็น้ำตาลจักหน่อยเอาสั่นสูตรแม่น้องมิ้น
แต่ว่าแม่ตาก็ยังบ่ได้เคยเฮ็ดเด้อพี่น้อง
เอาเขา
แม่ตาก็บ่เคยกินคือกันบ่
บ่
โอ้โห
เอาเออเอาควิด
พอยังก่อน
ปรุงมื้อนี้มื้อก่อนนั่นย่าน้องมินนี่เนาะเพิ่นตำสู่กิน
เป็นบ่ใส่ปลาแดกพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปลาแดกมื้อน่ะ
อ่ะคุยนะ
แต่ว่าเฮาน่ะสิใส่
สูตรแม่น้องมิ้นพูดหิวทั้งปลาแดกมาแล้วพี่น้อง
แค่เดี๋ยวไปเลยเนาะ
หิวทั้งปลาแดกมาแล้วว่าซั่น
แม่น้องมิ้นพากินแหละพี่น้อง
<laughs>
ไม่เคยกินแม่แม่น้องมิ้นเพิ่นว่ามันแซ่บ
ถ้าจ้อยว่าบ่ได้กินแต่หึงแล้วว่าซั่น
สองปีแต่ไปกิน
สด สองปีแล้วบ่ได้กินนะ ปาด
เฉพาะจังตะกุยตะไงอยู่เนาะ
ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง
เอาน้ำปลาแดกนัวลงน้ำเล็กน้อยเพิ่นว่า
ตา ตาอาคุณแน่
ยังก่อย
<coughs> คุณแดง
พี่น้องวันนี้นะสาวจอยกับแม่น้องมิ้นพากินของแปลก
ตำมะพร้าว
พี่น้องเอ้ย บ่เคยกิน
อ่าแม่ตาเพิ่นบ่เคยกินพี่น้องเอ้ย
มันถือกันแหละพี่น้องเพราะว่าสาวจอยก็มีก็เป็นคนแปลกพี่น้องเปลี่ยนสีผม
ปาดแป้งนัวลงแล้วพุ่น
สาวจอยเปลี่ยนสีผม
วู้แต่สิหวานหมูแซ่บดอก
ใส่มาพริกเป็นละสิชั่วน้องงัว
<laughs> บ้านสวนของงัวเลยวะ
มีต้นหักเนาะจากกีฬา
แม่นางมิ้นเอาเกลือลงน้ำจักหน่อยเพิ่นว่าเมื่อกี้เนี่ย
ตั้มมันหมุนพี่น้อง
ตำแหลกเลยพี่น้อง
ตำแดงเลยพี่น้องกำลัง
ลุยเลยบาดนี้ว่าซั่น
ลงเลยต้นเลย
ปาดเจ้า
ปาดปาดผลชั่วน้องงัวเอาเลยพี่น้องพวก
<laughs>
<laughs> ชั่วมันขี้เหล่าใส่หมากหมากให้หมากโพพี่น้อง
สมักโพ
กับหมากกระโดน
ก็มากระโดดนะซัดพี่น้องไว้พอ
อือ
โอ้ย
ลงไปอีกใบหอม
นี่ หอมบัว แบบว่าตำขี้เหล้าได้เฉพาะหอมบัวบ่หรือจั่งใดแม่ลอย
ใส่หอมเปาะก็ได้
หอมปอกก็ได้บ่แต่ว่าหอมบัวเพิ่นสิเข้ากันดีเนาะ
ซิมมึงแม่น้องมิน
ซีม
ชิมใหญ่
ไล่เธอซิมเลยอุ้ยไอ้น้องมินซิมก็ยังบ่ได้เรื่องพี่น้อง
<laughs> แม่ตาจ้ะ
ตาซิมต่อ
แม่ตาซีมเองว่าซั่นไปไดเติมเกลือ
มันหมดสุกมาเนาะ
อืมอืมอืม
ใส่สุกอยู่
อ้าวแม่น้องมินต่ออีกเลยพี่น้อง
อืม
สิอิ่มค่าซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ไปได้ <laughs>
วันได้ตักเปลี่ยนกันซิมอยู่พี่น้อง
ซีมค่าซ้ำแล้วว่าซั่น
ยุกโขกเลย
สบายดีพี่น้อง
แถมแถม
ยำหนังเค็ม
<laughs>
ลงกันน้องแทนนะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยมานั่งเต็มกันอยู่
มันมืดไปเลย
เข้ามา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 
สวัสดีพี่น้อง
น้องแคทพี่น้อง
นั่งเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ย
อ่ะสบายดีป้าลุงนะไหมลูก
อ่าน้องแคทบ่กินบ่
กินบ่ได้
เราแค่กินบ่ได
แอลกอฮอ ล์
้
หึแอลกอฮอล์บ่นี่นะ
และแคท
อ่า
เอ้า
เอาละ
สิบ่พากันเมาซะบ่
เฮ้ย
ไปเปลี่ยนสูตรหน่อยเด้อ
ห้องมามีมากินเลย
ได้เลย
น้องแคทว่าแอลกอฮอล์สิบ่พากันเมาบ่พี่น้อง
แอลกอฮอล์
เฮ้ยกันเมากันสิให้แม่น้องมิ้นเด้อเมื่อส่งพี่น้องเลย
อืม
คันเมากับปรีแล้วได้บักแมน
<laughs>
ห้องนะ
พอดีได้น้องแมน
บ่มีมะเกลือบ่มี
น้อง
เลยพี่น้อง
พอดีได้ หมากให้
ยับเข้าป้ายับเข้า
มา
กูเปลี่ยนชุดให้ล่างหินเลย
นี่ฮะ กินบ่ล่ะ
เฮ้ยกินน้อย
เอาเห็ดผักตอนใหญ่พวก
กินน้ำกินเหล้าเฮ้ย โชดเด้
กินเบิดบ่พี่น้องบาทนี่ใส่กระซ้ำเลย
หืม
ที่มือแม่น้องมิ้นพี่น้อง
ยังมาอีกไม่ไรไม่ไรยังมาอีกให้ป้าเขา
กูน่ะมากินเนี่ยถูกยาม
แปดเธอมาแล้วแล้วเพิ่นอ้วนได้พี่น้องแม่น้องเทนนะ
มัน เนาะ เราว่าเนาะ
โอ้ย
มันแบบ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่สมเนาะ
อบส่งไปหาหมองหน้ามาบีบพี่อืมไปไปได้หั่นมาต้นหอมมันนะ
ผมไปให้ดอกพี่น้องมันสดมันสิเคิกสด
โอ้หลาย
<laughs>
ผู้หั่นผักบัวนี่แม่นมันได้หมักค่ะ
น้องมิ้นค่ะ
แต่ว่ามันควงคอแล้วพี่น้อง
โอ้โหมันอยู่
มันยืนงะแงะงะแงะอยู่
พระบัวพระบัวแข็งๆนะเว้ย
สาวจอยเป็นไรเนาะ
จักสะจอยไปทางไหนแหละ
เอา
อันผู้มาเฮ็ดซอยนะ
เออสาวจอยมันเห็ดก็คือบ่ได้กิน
ให้ช่วยมันไปสู้กับงอกมัน
เบิ่งก็เอิ้นก่อนพี่น้อง
อะไรช่วย
โอ้ยจะน้อยละหลูดมือลงนี่ก็หัวแตก
พี่น้องเอ้ยพ่อแม่น่ะก็นั่ง นั่งอยู่ใกล้บ่ได้แต่ก็นั่งอยู่ใกล้
นั่งใกล้มันอยากเนาะ แนวมา
ตั้งแต่มาแต่หากิจี้กินมะเขือแล้ววะ จี้เขือแล้ว
สาม
พี่น้องเอ้ยสาวจ่อยบ่ทันได้กินพี่น้องเอ้ยย่อไปให้เพิ่น โอ้นั่งซุ่มแซวกันอยู่ ตำเหล้าขาวตาสามแม่ครัว
เอานี่ออกมาก่อน เอาโทรศัพท์นี่ ดำเป็นยังดำ
อื้อนอนเงาอยู่มาพี่ฮัม
เรียบร้อยแล้วบ่
ไข่
ไข่
ถ่ายจริง
อืม
อาบัวมือหนึ่ง
เอาลูกมาดิ
อันนี้เลือกกิน
แล้ว
ไหนมินจับ
เอามันมีคนกินเลย
ทุกประเทศถวย
มามามา
เป๊ปซี่ออก
กินบ่ได้ทุกคนบักเป๊ปซี่
เป๊ปซี่มาไหม
มาเหยียดลังเลย
ดำ
ลากผนังสาบ
ดำไหมมาด
มาเด้อพี่น้องกินซั่วผักบัวเอา
ไม่ใช่
ผักบัว
จอยขอบคุณพี่ใจดีฝากกันมาให้นั่น
บ่มีบังบ่คักพี่น้องว่าซั่วผักบัวที่แท้น่ะบ่แม่นซั่วผักบัว
เอาก็เห็นผักบัวลอยน้อง
ใส่ให้มันหอมซื่อๆพี่น้อง
จับนี่
ซั่วขี้เหล้าใส่
ขอบคุณ
กับอันหมากโพพี่น้อง
ำขอบคุณพี่ใจดี
จับขึ้นมาน้ำเงินน่ะ ขอบคุณ
พี่ชาย
ขอบคุณพี่ชาย
ขอบคุณพี่ชาย
ที่ส่งเงินมาให้เฮา
ส่งเงินมาให้เฮา
เก็บไว้เห็นเธอขอบคุณอะไรได้เด้อ
เก็บ เก็บเงินเห็ดเฮือน
ขอบคุณอะไรเด้อขอบคุณอะไร
รีดแข็ง
ขอบคุณอะไรเด้ออ้าย
เก็บทุนเก็บเงินเห็ดเฮือนอ้ายขอบคุณหลายๆเด้อ
เออ
ให้โซ่ให้มาให้อ้ายโซ่ให้มาเด้ออ้ายเด้อ
ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง
อยู่นานๆเด้อ
ว้าย
อยู่นานๆมาเจ็บมาโซ่ มาเจ็บมาโซ่อ้ายเอ้ย ครับแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงบ่ให้เจ็บบ่ให้โซ่
กินเต็มที่บัดนี้เฮ้ยผู้มักนะนะ ว่าพื้นตั้มขี้เหล้าแล้วสั่นบึนๆใส่
กูสิเก็บให้
ใส่เงิน
โอ้ย
กูมื้อนี่เปิดขึ้นไปน่ะหมู่ฮอดบ่มีหยังในบัตรตำหมกเติมเงินก็ได้
เอาเงินให้แม่เด้อ
อืมเอาเงินให้แม่เดียวซะ มึงมาหาซื้อเลยเด้อเฮ้ยบัตรเติมเงินน่ะเด้อ
เบิ่งดูนะตอนนั้น
ตัวนั้นซิมเน็ตตัวนี้ยิงโท
แม่เด้
มาเรากูสิใส่มันเป็น
เบิ่งดูตอนนั้นคือ
โอ้ยบอกเลยเที่ยงกูฮักขิงได้จอย ซิมเน็ต
อ้ายเพิ่นถือเลข ถือเลขหักโอนมาให้อีจอย
เอ้า
แทนที่สิโอนมาให้อีเอี้ยงนำสิ้นเดือนเพิ่นสิโอนมาให้พ่อน้องมอสขอบคุณหลายๆครับ
เอ้า ขอบคุณลุงหนาจ้า
เอียงมันใส่เงินบ่เป็นก็เลยบ่โอนมาให้
บ้า ไปอย่าง ยังไง ข้าวงัดใจมามาโทรศัพท์มา
โอ้ยงอม
ข้าวงัดเฮ้ย
เอามานี่
ป้านี่มากแซ่บนัว
เสร็จตอบบ่ได้
พี่พี่เวลาใส่นะยังก็
พี่น้องเอ้ยถ้าจอยห้าตอน
จอยนี่ไว้ไว้ข้างหลังนี่เฮ้ยไว้ข้างหลังมึงบ่ต้องหาในกระเป๋ามึงนี่นะนี่เล็กนะ มันสิบ่ลง น่ะ ของกูมันยังใส่กับ นี่เนี่ย
แซ่บบ่เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
จับพี่น้อง
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
แซ่บประสันลาเด้อพี่น้อง
งานซอยใส่สองหมอนเขาเชียว
อยู่ดีไม่แห้งมาสุขุสุขคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดี
อ้าว
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ตาเด้อพี่น้องเด้
แม่ตาพี่น้อง
อ
จิ้มออกกันจิ้มออก